กิจกรรมไม่รู้เป็นไรคุณผู้ชมครับก็เริ่มต้นมาเราก็ต้องมาสุ่มสิทธิ์ก่อนคุณผู้ชม ขอสุ่มก่อน ขอเยอะๆหน่อยได้ไหมช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์โอ้โหได้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ชม
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กแถวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปายน้องโอ๊ตจากช่อง PJ TPE กิจกรรมเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะผู้ชมครับเป็นชุดเก่ากลับมาอีกรีเมคอีกรอบผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวกันผู้ชมครับ แล้วก็แรงใหญ่กำลังเก็บอยู่ผู้ชมครับ ก็ไปลองเล่นมาแป๊บนึงหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานก็ไก่กาอาราเล่มากครับลบ <laughs> เดี๋ยวพวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวพวกเดี๋ยวลบผู้ชมครับอันนี้คือเป็นโหมดทั่วไปพี่กดผิดพี่ก็เลยกดออกครับผู้ชมครับก็เดี๋ยวพี่เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนวันนี้พี่น่าจะนั่งเล่นอยู่แป๊บหนึ่งคุณผู้ชมครับก็นะครับไปดูกิจกรรมใหม่กันดีกว่าไปกิจกรรม Warland นะครับ Steamland นะผู้ชมครับอะไรอะ What the Steamland เหรอโอเคผู้ชมครับไปดูกิจกรรมตรงนี้เลยผู้ชมกดเข้ามา รับสิทธิ์ลดราคาสูงสุดนะผู้ชมครับอ๋อสามารถรับสิทธิ์ลดราคาได้สองครั้งผู้ชมครับเราก็กิจกรรมไม่รู้เป็นไรผู้ชมครับก็เริ่มต้นมาเราก็ต้องมาสุ่มสิทธิ์ก่อนผู้ชมขอสุ่มก่อนขอเยอะๆหน่อยได้ไหมช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์โอ้โหได้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ชมเอออ๋อกิจกรรมแบบนี้เคยมาแล้วผู้ชมครับรายละเอียดกิจกรรมชมระยะเวลากิจกรรมเริ่มแต่วันที่ยี่สิบสี่จนถึงวันที่สามสิบนะครับเริ่มเออก่อนเริ่มกิจกรรมผู้เล่นจะได้รับสิทธิ์ลดราคาต้องรับก่อนจนถึงเออจึงสามารถเริ่มกิจกรรมได้จำนวนครั้งที่ลดราคาได้รับจะแตกต่างกันออกไปผู้ชมครับโอกาสที่ผู้เล่นจะได้รับสูงสุดแปดครั้งอ๋อสิทธิ์ลดสามารถใช้ได้ก่อนเริ่มทำกิจกรรมผู้ชมครับก่อนเริ่มทำการหมุนรับของรางวัลเมื่อได้รับของรางวัลทั้งหมดแล้วกิจกรรมจะถือเป็นสิ้นสุดผู้ชมครับโอเคผมอธิบายง่ายๆเลยก็คือตรงนี้จะเป็นการหมุนเหมือนตู้สุ่มแปดทีผู้ชมครับเมื่อได้รางวัลเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้ส่วนลดไหมถ้าเกิดเราไม่เนี่ยส่วนลด ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่พี่ได้ถ้าพี่กดใช้ปุ๊บจำนวนเพชรจะลดราคาลงเห็นไหมผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดพี่ไม่ใช้ก็คือจำนวนเพชรก็จะไม่ลดหลักๆถ้าเป็นสายเหมาตู้แนะนำให้เก็บไปใช้ตอนท้ายๆแต่ถ้าเกิดเป็นสายที่แบบว่าเอ้ยมั่นใจว่าตัวเองดวงดีผู้ชมให้กดใช้ไปตั้งแต่แรกเลยนะครับแต่ว่าเออเดี๋ยวพี่ไปเติมเพชรกับพี่ลืมนะครับตอนนี้เว็บขั้นเทพกลับมาใช้งานได้นะแต่ไม่สามารถล็อกอินด้วยระบบเฟซที่เราเอ้ยระบบการสมัคร Gmail ที่เราเคยใช้มาก่อนผู้ชมครับต้องใช้เป็นล็อกอินผ่าน Facebook เอานะครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่เออตอนนี้ต้องล็อกอินผ่าน Facebook ไปก่อนผู้ชมเพราะว่าผ่านระบบที่เคยเข้าบัญชีเดิมอ่ะมันไม่ได้ผู้ชมพี่ลองแล้วพี่เข้าไม่ได้ก็คือล็อกอินผ่าน Facebook ก่อนแล้วก็เวลาเติมนะผู้ชมครับมันก็จะเป็นแบบใหม่แต่ว่าก็ไม่ยากผู้ชมแค่สแกน คิว อาร์ Code นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเงินมันเข้าช้าหรือยังไงก็สามารถที่จะทักหาแอดมินได้ผู้ชมแต่แอดมินอาจจะตอบช้าช่วงนี้เว็บโดนยิงนะผู้ชมครับก็แต่ว่าก็ชัวร์ผู้ชมเขาตอบแน่นอนผู้ชม สี่ศูนย์เจ็ดเก้าหกห้าหนึ่งหก กด ไอ ดี ตัวเองผมชมครับลืมเลยนี่อ่ากำลังดำเนินการเติมโอเคเติมเงินเรียบร้อยผมชมครับ ผมก็ทำการเติมเพชรเข้าตัวผมชม งบไม่ค่อยมีเลยผมชมช่วงนี้คือแบบยากจนนะครับ อ่าได้แล้วหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เพชร เว็บตอบกลับมาว่า โปรดรอ ไม่เกินสิบห้านาทีแล้วลูกค้า refresh หน้าเช็คยอดเงินในเว็บได้เลยนะขอโทษลูกค้าด้วย sorry จริงๆค่ะจ้าโอเคครับเว็บขั้นเทพตอบกลับมานะผู้ชมพอดีว่าตอนแรกผมเติมไม่ได้สักพักแล้วมันเติมไม่เข้าผมก็เลยทักไปหาทางหน้าเว็บผู้ชมทางเว็บเขาเอ้ยทักไปหาทางเพจผู้ชมเขาก็เลยบอกมาว่าเออช่วงเนี้ยเว็บอะโดนยิงบอทอยู่ผู้ชมคือมีคนอะไม่หวังดีแล้วก็ยิงเว็บทำให้เว็บอะทำงานช้าขึ้นก็คือเวลาเติมเงินเข้าเว็บผู้ชมถ้าเกิดมันแบบว่ามันอาจจะไม่เข้าทันใจอาจจะเติมมาแล้วรอสักสิบห้านาทีผู้ชมหรือยี่สิบนาทีนะผู้ชมอาจจะนานนิดนึงแต่เข้าชัวร์ๆผู้ชมแล้วกดรีหน้าเฟซหน้าเนี่ยหน้าฟีดผู้ชมของหน้าเว็บอะแล้วเงินก็จะเข้าทันทีผู้ชมเอาก็คือว่าระบบมันช้าเพราะว่ามีการยิงนะผู้ชมยิงเว็บเกิดขึ้นก็คือเป็นการยิงไวรัสใส่เว็บผู้ชมทำให้เว็บแบบว่าเกิดการล่มหรือเกิดการทำงานได้ล่าช้าผู้ชมครับจากผู้ไม่หวังดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันผู้ชมครับฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงก็คือใครที่เติมเงินกับเว็บนี้ไม่ต้องห่วงนะเว็บนี้ไม่มีการโกงแน่นอนผู้ชมครับเพียงแต่ว่าอาจจะล่าช้านิดนึงนะครับพี่ก็เติมเนี่ยมา ก็ล่าช้าหน่อยแต่ว่าแอดมินก็ตอบผู้ชมแต่ว่าถึงจะตอบช้าก็เถอะเพราะว่าช่วงนี้แอดมินยุ่งนะผู้ชมเพราะว่าเนื่องจากโดนยิงเว็บแล้วยังมีหลายๆอย่างด้วย ก็เลยว่าอาจจะทำให้ว่าตอบได้ล่าช้านิดนึงนะครับตามนั้นโอเคหลังจากเติมเพชรแล้วเราก็ไปสุ่มกันดีกว่าผู้ชมครับครั้งแรกยี่สิบเก้าเพชรผมไม่ใช้ส่วนลดนะ จริงๆผมก็รู้ผมไม่ใส่เหมาตู้แต่ผมก็ไม่เอาหมดหรอกผู้ชมครับแต่ว่าผมก็ยังไม่อยากใช้ผู้ชมมันเยอะผู้ชมนี่ใช้ตอนนี้แล้วกันตอนที่สองผมไม่เหมาอยู่แล้วผู้ชมครับยังไงก็ไม่เหมา นี่โอ้โหได้แต่ของไม่ดีผู้ชมครับลดอีกครั้งผู้ชมครับเหลือสี่สิบห้าเพชรโอเคสุ่มไปเลยผู้ชม น่ะมันออกแต่นี่ผู้ชมส่วนใหญ่กิจกรรมแบบนี้ผมไม่ค่อยได้สันทัดเท่าไหร่เพราะว่ามันออกแต่แบบว่า คือไม่เหมาตู้ก็ไม่ได้ผู้ชมครับและอย่างชุดนี้ก็ไม่ใช่ชุดที่ผมอยากได้เสมอไปนะครับผู้ชมก็ตามนี้ผู้ชมครับแต่ว่าชุดที่น่าสนใจจริงๆที่ผมแนะนำผู้ชมในเซตนี้แหละถ้าเกิดเป็นคนเล่นตัวผู้หญิงผมแนะนำสักทองนะผู้ชมครับชุดนี้เป็นชุดที่อ่าไม่ใช่ชุดแรแต่ว่าเป็นชุดที่คนก็นิยมใส่กันเยอะผู้ชมครับเหมาะที่จะมีไว้สะสมสำหรับคนที่เป็นสายเติมหรือว่าเป็นสายสะสมชุดนะผู้ชมแล้วก็ชุดเนี้ยหลักๆเลยเสื้อกับหมวกผู้ชมแล้วก็ผ้าปิดปากนะที่คนชอบกันผู้ชมกางเกงก็สวยนะจริงๆสวยทั้งชุดแหละแต่ว่าหลักๆอ่ะ ผม ชอบเล่นตัวละครผู้หญิงนะนะครับผู้ชมก็เลยจะมองเป็นชุดผู้หญิงซะมากกว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ที่เล่นตัวละครชายเพราะว่าหัวกระต่ายมันใส่กับตัวผู้หญิงไม่ได้
สมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เอ้ยก็ผิดแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมโหมดใหม่ผู้ชมครับโหมดใหม่อยู่นะโหมดใหม่เนี่ยผู้ชม แรมเพจศึกเทพ โหมดนี้เหรอ ใช่เหรอ คือโหมดใหม่ผู้ชมทำไมมีแบบว่าหัวกระต่ายไปใส่กับตัวผู้หญิงได้ไงผู้ชมครับในโหมดใหม่ที่ว่าเป็นตัวยืนนี่เฉยอะถ้ามันเอาไปใส่กับตัวผู้หญิงได้ผมเปลี่ยนไปเล่นตัวผู้หญิงผู้ชมจริงแบบ คือจริงๆผมค่อนข้างชอบตัวผู้หญิงนะแต่ว่ามันใส่ไม่ได้ไม่ใช่เหรอหรือ
เชื่อในปาฏิหาริย์
ไม่ได้เลยเพราะว่าหัวกระต่ายเนี้ยมันเป็นเซตของ อีโว ที่ว่ามาแบบว่าเป็นสองชุดผู้ชมมีชุดผู้หญิงกับชุดผู้ชายอยู่แล้วมันก็ไม่สามารถเอาไปใส่ได้นะครับก็
เข้าร่วมสมรภู เพื่อเป็นตำนาน
ถ้าใครที่เล่น rank solo แล้วเจอก็เนี่ยพี่นะครับผู้ชม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ก็ถ้าเจอสภาพนี้ก็คือพี่เองนะผู้ชมครับก็ลงไปเล่นนะผู้ชมแต่ว่าบอกเลยว่าพี่ลงไม่ถูกเมืองนะผู้ชมพี่จะลงเรื่อยๆนะผู้ชมครับเปลี่ยนเมืองไปเรื่อยนะผู้ชมเน้นตอนนี้ก็ยังพยายามเล่นอยู่เพราะว่าพี่ไม่เล่นนานแล้วพี่ก็มาพยายามลองเล่นนะผู้ชมลองเล่นดูบวกลบก็นั่นแหละผู้ชมครับเรื่อยๆก็ ลงไปเก็บปืนได้ไม่ได้พี่ก็ไล่บวกอย่างเดียวผู้ชมตอนนี้คือแบบ หลังจากที่เราไปเล่นเกมตี monster มานานนะครับเราหิวแสงผู้ชมครับเราหิวแบบร่างกายต้องการกระทะผู้ชมแบบ ลงไปได้คือใส่ยับผู้ชมผมวิ่งอย่างเดียวบอกเลย บอกเลยผมเจอใครผมวิ่งใส่อย่างเดียวผู้ชมครับเฮ้ย สี่สิบเก้าเพชรมีอะไรน่าสนใจไหมเนี่ยกลัวได้กล่องปืนไก่เนี่ยผู้ชมเป็นของที่ผมเคยได้แล้วนี่ด้วย เฮ้ยจะลุ้นซะหน่อยว่ามีของดีไหมไม่เอาดอกเก็บไปก่อนผู้ชมครับ เติมสะสมอ้าวได้อีกห้าสิบเพชรเยี่ยม สมาชิกเช็คอินรายวันเฮ้ยรับได้จริงเหรอ อ๋อไม่มันให้สมัครคุณผู้ชม ว่าเสียดายนึกว่ารับได้คุณผู้ชมอ๋อแต่รับฟรีนี่ได้คุณผู้ชม เออนึกว่าจะมีของมาให้ฟรี โอเคคุณผู้ชมครับก็ตามนี้คุณผู้ชมครับก็แรงก็พยายามเก็บอยู่ถามว่าเอ้ยพี่ครับพี่เล่นผมเล่นกับพี่ได้ไหมอะไรได้ไหมก็ อ๋อ น่าจะได้นะแต่พี่ไม่เปิดไมค์นะครับน้อง น้องโอเคไหมถ้าเกิดพี่เล่นกับพี่ได้แต่พี่ไม่เปิดไมค์เดี๋ยวพี่จะเปิดแบบว่าคือพี่จะตั้งเป็นทีมแล้วพี่จะเปิดให้เข้าทีมนะผมแต่ว่าพี่ขออนุญาตไม่เปิดไมค์ได้ไหมครับพอดีว่าพี่ไม่เล่นอยู่เกมเดียวตอนนี้คือพี่เปิดอยู่สามเกม <laughs> พี่เปิดคาบานตีบอทอยู่แล้วพี่ก็เปิดเนี่ย Free Fire พี่นั่งเล่น Free Fire อยู่แล้วก็เปิดคาบานด้วยแล้วก็เปิดเอออันนี้ไม่เปิดอะไรด้วยแล้วก็เลยแบบว่าเออ อาจจะเปิดไมค์ไม่ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวน้องจะรำคาญนะครับก็ถ้าใครแบบว่าเล่นอยากเล่นกับพี่จริงๆก็ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวพี่เปิดได้เชิญเข้าทีมเปิดคำเนี่ย เปิดคำขอเข้าทีมคือสามารถส่งคำขอเข้าร่วมทีมได้แต่ว่า พี่ไม่เปิดไมค์นะ นั่นแหละตามนั้นคุณผู้ชมพี่ขอไม่เปิดไมค์นะครับเล่นเป็นแมปใหญ่นะครับใครอยากเล่นกับพี่ก็ ส่งคำขอเข้าทีมมาได้นะครับแต่ว่าพี่ขอไม่เปิดไมค์แล้วกันตามนั้นนะผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันแต่ว่าขอไม่ซีเรียส rank ด้วยนะเพราะว่าคือ rank พี่เพิ่งเริ่มต้นแล้วพี่ไม่เล่นนานพี่ไปเล่นเกมอื่นมาเยอะนะผู้ชมอาจจะมีหลอนๆบ้างนะผู้ชมครับก็ ทำใจนิดนึงนะครับไปแล้ว แล้วเจอใหม่คลิปหน้าผู้ชมอย่าลืมนะครับพี่ไม่เปิดไมค์นะจ๊ะถ้าเล่นด้วยกัน